ตอนนี้คือต้องไปไต่สวนต้องเอาไปบอกกันไกลเกลี่ยกันแล้วก็เข้าศาลแล้วก็ไป เช็คข้อมูลบาง1 2 3 4เพื่อจะถามหนึ่งเพื่อจะถาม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  ยังไม่ถึงขั้นตอนที่แบบว่า ต้องแบบแต่ตามจริงไล่ได้ไหมไล่ได้ถ้าเราไปบอกตำรวจอะไรเงี้ยไล่ได้เลยแต่เราไม่ต้องการทะเลาะเบาะแว้งเราต้องการเรารักสันติเนาะเรารักสงบ เราเอาแบบเอาความพอดีพอดี กดตะกร้าวันนี้1หลอด490แต่วันนี้2หลอดได้490ใครอยาก support ผู้ใหญ่พี่แดนกดเลย กดเลยพี่น้องกดเหตุการณ์มันมุนไปเลยกดเหตุการณ์มันเจ๋งไปเลยกดลงไปคืออะไร
ตะกร้าแตก
จริงๆแล้ว คอยมองความพอดีพี่น้องมองความพอดีเพราะสุดท้ายแล้วไล่ไม่ไล่มันก็อยู่ตรงมันต้องอยู่คำตอบคำว่าศาลเพิ่นสั่งเราศาลต้องขับฟ้องศาลต้องฟ้องขับไล่อยู่แล้วต้องฟ้องศาลขับไล่อยู่แล้ว บอกเมื่อนี้เมื่อหนาต้องออกคือเก่า ถูกไหมถ้าเราชนะนี่ไม่ออกวันนี้วันหน้าก็ต้องออกเหมือนเดิม ไม่ออกวันนี้วันหน้าก็ต้องออก ถ้าชนะ นึกออกมั้ ต้องรอคำสั่งศาลจะไป สมมติว่าใครบอกว่าถ้าได้ไปอะไรอย่างเนี้ยมันจะเกิดการปะทะมันจะเกิดการทะเลาะวิวาทแล้วมันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีเราเป็นผู้เจริญแล้วเราเป็นผู้มีวุฒิภาวะแล้วเราจะไม่ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านไทยบ้านเท่านี่ ตำรวจมากนี่มันไล่ออกไปเลยไล่ออกตำรวจต้องไล่ดิเพราะตำรวจเขาดูโฉนดเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งระหว่าง สองฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งคือเกิดการปะทะที่มันไม่เหมาะสมเพราะเราเจริญแล้วไหมเรารอแค่ว่าศาลตัดสินถ้าศาลตัดสินไม่ถ้าเกิดศาลตัดสินแล้วคือไม่ต้องมีใครทะเลาะกันเลยเขาจะเดินก้าวออกไปอย่างสง่างามเลย คาเฟ่ของ ทุกอย่างที่คุณเห็นนะมันเป็นชื่อของนายที่ถูกวารุณถูกต้องตามกฎหมาย มีการซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายโดยเจ้าที่เซ็นรองรับเจ้าที่ทางกรมที่ดินเซ็นรองรับหมดเซ็นให้เซ็น ผมใช้กฎหมายจริงๆแล้วต้องคนที่ใจร้อนเป็นยังคือบอกเป็นไรมันออกเลยนะคุณลองคิดว่าผลเสียกับผลดีมันมีมากไหม นะเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วเราเป็นคนที่ใช้นี่ไงกันแดดแวนซูคือคนทากันแดดแวนซูเนี่ยคือ ทาแล้วจะเป็นคนจิตใจร่มรื่นแต่ว่าสงบเสงี่ยมสง่าแบบ ผู้ดีผู้งามถ้าบานเท่าก็คือว่า ไปห้องว่าปูข้าวไปทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เอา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  ก็เห็นมั่นทุกอย่างแต่ก็เห็นบ้งทุกอย่าง ก็เห็นแพ้ทุกอย่างไปเห็นไปฟ้องกันกับพวกกันช่องอวตารก็เห็นแพ้เขาทุกคดี <laughs> ไปเฟ่ไปฟ้องกันอันนั้นนี่กับแพ้ทุกคดีอะไร ก็เห็น <laughs> เขาก็บอกด้วยว่ามั่นทุกอย่างแต่ว่าบ้งทุกอัน ออกมามีแต่อันบ้งมีแต่งง จะบอกว่าจะบอกว่าแล้วศูนย์ กูจะรู้ว่ารั่วจริงๆ คือบางอย่างมันดูมั่นแต่มันบ่ได้มันก็คือบ่ได้ที่ไหนครับพี่น้อง บ่เห็นมันเลยสักอย่าง เขาปลาเบิร์ด ไปฟ้องอันบ้านฟ้าอวตารที่น้ำดาเพิ่นน่ะคอยบ่เคยฟ้องอันบ้านฟ้าอวตารที่แบบว่ามันน้ำดาเขาเด้ทุกมื้อนี้เขากลับมาหาข่อยเบิดเลยเห็นบ่อันนี้ไปจี้ฟ้องเขาฟ้องแพ้เขาเบิดหาตัวบ่เจอหาตัวอวตารบ่เจอเขาฟ้องกลับ เบิดทุกอันเป็นหยังคือรู้เพราะว่ากลุ่มนั้นที่เคยด่าค่อยน่ะเขา support ทางนู้นแล้วเขากลับมา support เรา ทุกเพจเอาทุกช่องเอาไปทุก บ้านฟ้าอวตารที่เขาตั้งกันทุกอย่างที่เขามาด่าเป็นสิบสิบช่องเลยนะแต่ทำไมเขาอวยมาหาผมหมดแทบทุกช่อง ทุกช่องที่เคยทำคลิปแฉเอารูปผู้ชายเอารูปคนหน้าคล้ายค่อยอะ ที่แบบโนเนี่ยผู้ชายเอามาโพสต้องการทำลายค่อย ใครจะได้รูปผู้ชายโน่นเนี่ยนะเอามาขอรับอะไรฉันจะทงให้ไม่ต้องไปกอบรูปปลอมมาฉันจะนวดมือเนี่ยจะถ่ายเบิ่งเลย มาสนะ ฉันจะเนี่ยเลยมันมีอยู่บ้านฟ้าอวตารแบบตัดต่อรูปภาพแบบหน้าเหมือนเรามากแล้วแบบข้างหลังแบบเราไปจุ๊บกับผู้ชายอยู่ คือถ้าจะเอาหน่ะคือบอกเลยจะถ่ายให้วันนี้แล้วก็จะโพสต์ให้อะไรเงี้ย แต่บังเอิญไม่มีใครมาขอไง บ้านส้มรวมบ้านส้มด้วยค่ะ เอาใจช่วยทุกอย่างไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะชีวิตเราลื่นดีธุรกิจธุรการเราดีเพียงแค่ว่าเรื่องตอนนั้นเรื่องกระจอกตรงไหนแต่มันก็ผ่านพ้นไปแต่อย่าไปหลงกลสร้างเรตติ้งให้ใครที่เราไม่อยากให้สร้างให้นั่นบ่ล่ะเพราะทุกมือนี่1ยอดวิวก็คือ1บาท2 บาท 3 บาท 4 บาทว่ากันไป มันเป็นบาทยอดวิวคือเงิน ยิ่ง เข้ามาด่าเข้ามาด่ากูเลยกูก็ได้เงินกูก็เลี้ยงกูก็ขึ้นเอาซิสิแม่มึงเอาซิด่าก็ด่าอยู่เงินกูบ่ได้ยังกูบ่ได้สิแม่ เขาเสียเจอลูกก็ด่ายังไงก็ต้องเจอครับถ้าไม่เจอไม่ได้ ไม่ได้ คือปวดขาเหมือนพี่น้องคือบริยางขึ้นเขาคือบริยางที่เป็นปวดขา เขาคือนางอย่างเดียวมันขึ้นเลย
ฮัลโหล
กดติดตามหน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับกดสั่งซื้อสินค้า ครีมกันแดดแบรนด์โซนะครับครีมกันแดดแบรนด์โซเนี่ยเด้อ
เขาจะมาเคลียร์ให้วันนี้นะพรุ่งนี้พร้อมกับจัดโคมไฟไงที่เป็นเทศกาลญี่ปุ่นอ่ะ
ไม่เจอลูก
อยู่ในตารางหมดแล้ว
อันนี้พูดสำหรับคนที่อยากฟังนะครับใครไม่อยากฟังก็เชิญช่องต่อไปนะครับ
เอาฉันก็บอกว่าถ่ายเขาปิดร้านก่อน
พักผ่อนเพียงพอได้ปวดขา
บอก
เพิ่งรู้
ใช่ต้องรอให้เขาทำโคมไฟเสร็จก่อนแล้วค่อยออกที่เดี๋ยวเขาจะใช้ชุด
กดตะกร้าได้เลยนะครับ ตอนนี้
เราจะทำเอาตรงนี้เลย
คอยอยากเห็นบอสบาผู้ชายปะนะ
ฉันใช้ร้านเขาให้เขาไม่ให้
คอยกับบ้าอยู่ด้วยคอยไปออกซื้อ
เขาจะแบบเขาแถลง
คอยกับบ้าคือกันละผู้ชายแต่เขาบอกซื้อเพราะใครสลาดพ่อ
เลยฉันก็ได้ให้
ตอนนี้ขอหัวใจ
เขาใจดีแต่เธอมาบอกฉันฉัน
สัก 3 ล้านดวงได้ปะ
เขายกมือคืนแต่ว่าฉันว่าคืน
ขอหัวใจสัก3 ล้านดวงได้เปล่า
ฉันบอกเธอแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเองพวกฉันว่าเธอน่ะมักจ่อฉัน
คอยมากเจ้า
แต่แม่วางแผนไว้ให้แล้วว่าอะไรยังไง แบบไหนตอนไหนดีแล้วก็ทำอันไหนก็
คอยแต่งเกาหลีคอยแต่งเป็นเกาหลีจะว่าคอยแต่งเป็นหนุ่มจีนจะว่าคือบอ
เดี๋ยวเขาคุยกับเขาให้ว่าทำได้วันไหน
ลุกหนุ่มจีนวันนั้นโอเคไหม มามามา
อ่า
มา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 หาหน่อยเร็วๆมาหาหน่อยเร็วๆมาหาหน่อยเร็วๆไปเรียนเอาไปรถสั้นไป
เรียนแล้วว่า
ไปลูกไป ยืดเยื้ออยู่นะครับอันนี้สรุปสั้นๆคือยืดเยื้ออยู่ยังต้องใช้เวลาอยู่ในการตัดสินของท่านนะครับของท่านผู้รู้ทางกฎหมายและผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายนะครับ คืออยู่ เราจะไปเดบิวต์ที่เกาหลีแล้วนะครับกลับมาจะเป็นคนใหม่ คือตอนนี้มันมีคนรอซื้ออยู่แล้วครับผมจะขายที่25ล้านบาทมีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยทางชุมแพนะครับเขาจะมาซื้อแต่เขารอคดีจบจะเปิดเป็นเทคนิคของ งานวิทยาการช่างเทคนิค เขารอซื้อเขารอโอนเลย จริงๆแล้วมันมูลค่ามันเกือบ50กว่าล้านแต่ผมขายแค่25ล้านราคาแบบรีบขายออกสินะเพื่อนจะมาจำเพราะเขาบ้านรับพี่หนุ่มดีลแล้วด้วยเรื่องการขายขายจริงครับ ไม่ใช่พูดแล้วพูดซะบอกซะจะขาย25ล้านบาทครับ ถ้าใครให้มากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเพื่อจะเปิดเป็นวิทยาลัยการอาชีพ เพราะมันอยู่ กึ่งกลางระหว่างอำเภอเลิงนกทากับอำเภอคำเตยใช่ไหมบ้างเป็นบัว บ้านที่เขาอยู่ระหว่างกลางมันบอก
แค่จะเริ่ม
ถ้า
จะเลื่อนเลื่อน
เลื่อนมันบอก
ถ้าจะเลิกก็เรื่องของ
ถ้าจะเลื่อน ผมจะเปิดผมจะเปิดเขาจะเปิดเป็นไอ เขาจะเปิดเป็นไอวิทยาลัยการอาชีพเป็นเจ้าของมหาลัยอยู่แล้วเพื่อนจะเปิดมหาลัยครับ ใช่ เพื่อจะซื้อในราคา25ล้านพร้อมโอน พร้อมโอนพร้อมโอนพร้อมโอน เห็นแกโพสต์อยู่เอาจริงเหรอ คนซื้อเขาโพสต์เหรอ เขาทำเป็นเทคนิคแล้วมันมีห้องพักหอพักเด็กน้อยพร้อมมันมีโรงแบบว่าเอาไว้สอนเด็กน้อยออกเหล็กได้หมดเลยอันนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแพ้หรือชนะแต่ว่าถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราชนะก็ตามนั้นของเราที่มีการทำได้ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ทำสิพี่น้อง ต้องท่านเขาเลยพี่น้องเขาต้องท่านเก่งเลย เขาให้มากดราม่าเขาให้อะไรนี่เขาให้ดื่มมาเพราะเขาได้เขาขายของบ่ออกเขาก็ต้องดึงมาคนไปซื้อของเขาเนี่ยล่ะ ไม่ว่าสนา มุกข่อยพอต้องมีดราม่ามุกข่อยก็ได้ขายของเลยพี่น้องมุกข่อยก็ว่ามุกข่อยก็เลิศอยู่ดีแต่ว่าผู้ลางคนก็ต้องอาศัยดราม่าแต่ว่าภาพออกมาเนี่ยพี่เจ้าข่อยเป็นคนมักเอาดราม่านะนี่ตลอดฉันโดนตลอดแต่ฉันไม่เคยเริ่มอย่างกับเคยแต่ว่าฉันโดนตลอด กันนาช่องฉันเนี่ยมีคนหย่องแต่ว่าอีกช่องนึงเขาก็หย่องใช่ไหม หาเรตติ้งอะไรเนี่ย ไม่เคยวิ่งเข้าหาเรตติ้งมีแต่เรตติ้งวิ่งเข้าใส่ คอนเทนต์ไม่เคยวิ่งเข้าหามีแต่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาเราเราไม่เคยวิ่งหาคอนเทนต์เลยเขาอยู่มาแม่ห้องสิเอา คือเขาไปรับลูกสิเขาก็บ่ได้เป็นอย่างกับใครเขากับอยู่ของเขาแม่อันนั้นจะอย่าง มีแต่ว่า คิดไม่ออกคิดคอนเทนต์ไม่ออกนึกถึงกล้องสิคะ
ได้ไหม
เจ้าฉันกับมี่เมสูจะไปสิอยากคิดถึงเพื่อนอยู่ห่าง
ก็นั่นแล้ว
ว้าย คือมัน
นี่ทำไมเธออยู่กับฉัน
อะไร
ดี
คือมันต้องเด็ดขาดเด็ดขาดถามว่าเด็ดขาดเด็ดขาดไหมเด็ดขาดอยู่แล้วจ้าแต่ว่า ในกรณีที่ว่า ในกรณีที่ว่า เรื่องของกฎหมายบางที่ห้องบ่อยากใส่ความทะเลาะเบาแวงเราไม่อยากทะเลาะเบาแวง บ่อยากทะเลาะเบาแวงกับผู้ใด